สวัสดีครับเกษตรCOVID พบกันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยในการในช่องเกษตรCOVIDนะครับผม ก็วันนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องของเรื่องทุเรียนนะครับ ทุเรียนหลังจากที่ปลูกไปแล้วนะครับ ปลูกสองต้นคู่นะครับ ปลูกบนดินลูกรังนะครับ แล้วก็ เมื่อคลิปล่าสุดเนี่ยก็ ก็มีการแตกใบอ่อนนะครับ อะไรต่างๆขึ้นมา ทีนี้ใบอ่อนมันแตกมาแล้วเนี่ย มันเริ่มจะแบ นะครับ เริ่มจะแบแล้วเนี่ยผมก็เห็นว่ามันมีอาการเหลืองของใบนะครับ มันมีอาการเหลืองของใบเนี่ยก็แสดงว่า มันถึงเวลาที่จะ มันถึงเวลาที่เราจะให้อาหารเสริมนะครับ หรือว่าให้ปุ๋ยได้แล้วนะครับ เพื่อที่จะทำให้ใบมันเนี่ย ใบอยู่ในช่วงเพสลาดเนี่ยเพื่อให้ใบมันแข็งแรง ให้ใบมันเขียว ให้ใบมันสังเคราะห์แสงได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาพ่นนะครับ พ่นเขาเรียกธาตุรองอ่าธาตุเสริมธาตุรองนะครับ บวกกับธาตุหลักนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าผมจะเอาอะไรพ่นนะครับผมก็นี่ฮะเตรียมน้ำไว้แล้ว น้ำ จะจะพ่นน้ำ ในปริมาณน้ำยี่สิบลิตรนะครับเพื่อนๆน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยแต่ในนี้มันอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ลิตร เดี๋ยวผมก็จะผสมก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เอาไปใส่ถังแล้วเดี๋ยวก็เติมน้ำแล้วก็คนใหม่นะครับ เริ่มจาก ธาตุอาหารรองนะครับ ที่ผมอันนี้ผมผมตวงไว้แล้วนะครับตวงไว้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ มันเป็นมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก็จะอ่านให้ฟังนะครับ ธาตุอาหารรองเขาบอกว่าธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม จะมีหนึ่งคือแมกนีเซียม นะครับแมกนีเซียม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เหล็ก แล้วก็แมงกานีสทองแดงสังกะสีโบรอนนะครับ นี่คือธาตุธาตุอาหารรองที่ผมจะใส่เข้าไปนะครับ ก็ ไม่ได้บอกยี่ห้อนะครับแต่ถ้าใครจะถามใครอยากรู้ก็เดี๋ยวเดี๋ยว ทักมานะครับ เพราะว่า มันเป็นบริษัทนะครับ ไม่กล้าลงไปนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ หนึ่งตัวละอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ปุ๋ยที่มีขายอยู่ทั่วไปเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ เป็นปุ๋ยเป็นแม่ปุ๋ยอะฮะ เป็นแต่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยสูตรตัวหน้าสูงนะครับเพื่อนๆเป็นปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเกล็ดเนี่ยมันจะละลายน้ำดีนะฮะก็คือตัวยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้าและห้านะครับ เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ อันนี้ก็จะใส่เท่ากันหนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่ม อ่ะเดี๋ยวให้ดูให้หมดก่อนนะครับตัวที่ตัวที่สามนี่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยผมทำเองนะครับก็ สามารถฉีดราก ฉีดทางดินได้ฉีดทางใบได้นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ก็จะฉีดไปใส่ไปพร้อมฉีดทางใบกับ กับตัวธาตุรองธาตุเสริมนะครับผมใส่อยู่ประมาณห้าสิบซีซีหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับ ก็ตัวที่สามจะเป็น น้ำส้มควันไม้เพื่อนๆ ส้มควันไม้เนี่ยคือฉีดไล่แมลงเฉยๆนะครับก็คือใส่ไปไม่เยอะนะครับใส่อยู่ประมาณสักสามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ อ่าทีนี้ผมจะเริ่ม แล้วผมก็จะใส่ธาตุรองไปก่อนนะเพื่อนๆเนี่ยผมใส่ธาตุรองไปก่อน นะครับ แล้วก็คน โอเคประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ตามด้วย ปุ๋ยเกล็ด เอาแบบ คร่าวๆเนาะเพื่อนๆเนาะก็จะอาจจะเกินไปนิดนึงนะครับอาจจะเกินช้อนไปนิดนึง ประมาณนี้ ใส่ปุ๋ยเกล็ดไปเสร็จเนี่ยก็คนครับคนเหมือนเดิม จริงๆในธาตุรองตัวนี้มันมีแมกนีเซียมใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาที่ผมพ่นอ่ะผมจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผม ผมจะใช้แมกนีเซียมเดี่ยวพ่นนะครับไม่ไม่มีผ้าไม่มีธาตุอื่นรวมนะครับก็คือพ่นแมกเดี่ยวนะครับแต่ว่าก็จะมียี่ห้อเดียวกันเลยพ่นเป็นพ่นแมกเดี่ยวพ่นแมกเดี่ยวก็ใช้อัตราหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรเท่ากันนะครับ โอเค คิดว่าละลายแล้ว ก็เราก็จะใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ตัวนี้ก็ใช้บ่อย เพราะว่ามันมีเยอะนะครับก็ ใส่เข้าไป ประมาณห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ซีซีนะครับ โอเค แล้วก็ตามด้วย ส้มควันไม้นะครับส้มควันไม้ใช้ไล่แมลงนะครับ ไม่ใช้เยอะนะครับส้มควันไม้ ประมาณนี้ อ๋อลืมไปเพื่อนๆอ่าผมไม่แน่ใจว่า คนอื่นจะใช้หรือเปล่าแต่ว่าผมจะเอาซันไลนะครับยาน้ำยาล้างจานอะมาเหยาะลงหน่อยนึงเพื่อ เพื่อทำเป็นสารจับใบเดี๋ยวไปเอาก่อน นี่ฮะ คือคืออันนี้เอามาจากซิงค์ล้างจานมันก็เลยอยู่ในนี้ เขาใส่ไว้นี่ ในที่ที่หยอดนี่ก็ใส่ไปหนึ่ง สองพอแล้วครับแค่นิดเดียวเอาเอาทำเป็นสารจับใบ เท่านั้น นี่ฮะก็คน คนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ เอาไปใส่ถังฉีดพ่น แล้วก็ เติมน้ำให้ได้ยี่สิบลิตรนะครับ ประมาณนี้ โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนที่พ่นกัน นะ ไปครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ ออกมา ฉีดพ่น สาร ธาตุรองอาหารเสริมนะครับแล้วก็ปุ๋ยด้วย นี่ หัวมาแล้ว โอเค ก็นี่ฮะ เห็นไหมครับ ใบออกเหลืองๆนะครับแต่ว่ามียอดแตกยอดมาแล้วเดี๋ยวผมก็จะพ่นนี่ อืม ผมจะมีต้น ต้นเล็กอยู่ด้วยเห็นไหมเพื่อนๆนี่ เป็นทุเรียน ทุเรียนบ้าน ซื้อเมล็ดมาปลูกไว้เดี๋ยวเอาไว้ทำ ทำขา ขาสาขาที่สองนี่เอาพ่น นะครับ ประมาณนี้ อืม โอเคก็ไปต้นอื่นกันเห็นไหมเพื่อนๆเหลืองเต้ยเลย <laughs> แต่มีใบอ่อนนะเนี่ยฮะ เห็นไหมครับเนี่ยใบอ่อนออกมาแล้วอันนี้อันนี้ต้นนี้ยังเป็นใบดาบอยู่นะครับแต่ต้นนี้นี่ ต้นนี้เห็นชัดกว่านี่ฮะ เนี่ยฮะ ใบ แบออกมาแล้วแต่เหลืองเต้ยเลยครับ ก็คือขาดธาตุอาหารนั่นเอง อืมก็พ่นไป นะครับก็จะมีต้นเล็กเหมือนกันที่นี่ก็จะเนี่ยฮะ จะปลูกต้นเล็กไว้ข้างๆเดี๋ยวเอาไว้เสริมรากนะครับ อืม เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะครับ ผลผมพ่นท้องใบด้วยเพราะว่า ผมต้องการให้ไอ้ส้มกวนไม้มันไปไล่แมลงนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนผสมมีส้มกวนไม้ด้วยใช่ไหมใช่ พ่นต้นอื่นไปด้วย นี่เหมือนกันนะครับ ใบเหลือง คือยอดอะเดิน แต่ใบเหลืองเฉย ก็คือ นี่ฮะ ใบกลางออกมาแล้วเนี่ยใบปลายเนี่ยกลางออกมาแล้ว แต่ว่า เหลือง ต้นไม้ผมมีนิดเดียวเอง <laughs> พ่นยี่สิบลิตรไม่หมด ก็เดี๋ยวเอาไป เอาไปใช้กับต้นไม้ชนิดอื่นด้วย ไปต่อ ตรงนี้เป็นโคกใหญ่ ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า ตอนแรกเนี่ยต้นที่ผมพ่นเนี่ย มันโตแล้วนะ แล้วมันก็ตาย <laughs> อย่างที่คลิปแรกๆบอกอะตายอะครับเนี่ยฮะผมก็เลยเอาต้นใหม่มาปลูกนะครับ <laughs> ตาย นี่ก็เหมือนกันนี่คือชุดแรกที่เอามาปลูกเห็นไหมมันโตขนาดนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นนะดูดิ สภาพต้น อันนี้ที่ทิ้งไว้เนี่ยไม่ใช่ว่า อะไรนะครับ เดี๋ยวพอนี่ต้นข้างล่างเนี่ย ข้างล่างเป็นทุเรียนบ้านเนี่ยมันโตเนี่ย ผมจะโน้มกิ่งมาชนกัน แล้วก็ใช้ทุเรียนบ้านเป็นรากนะครับต้นนี้มันไม่รอดอยู่แล้วครับ อ่า ส่วนต้นนี้ต้นใหม่ แตกแล้วครับแตกยอดแล้วนี่ฮะเข้าไปใกล้ๆ เริ่มแตกยอดแล้ว แต่ว่า มัน <laughs> มันเหมือนอย่างที่บอกครับขาดธาตุขาดสารอะไรต่างๆอาจจะเป็นเรื่องดินด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาฟางมาคุมหน่อยเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะฮะเนี่ยฮะแตกยอดแตกอะไรออกมา นี่เริ่มแตก อืมนี่แตก ก็เลย ต้องช่วยมันนิดนึงนะฮะเรื่องแมลงเรื่องอะไรก็ด้วยนะครับเพื่อนๆดกจริงไอ้แมลงนี่ดุจริงๆแถวนี้ครับ โอเคก็สำหรับ ทุเรียนผมก็ มีไม่เยอะนะครับเดี๋ยวไปจุดอื่นกันบ้างนะฮะ อ่ามาถึงตรงนี้ตรงนี้เป็นทุเรียนชำ เป็นทุเรียนเปลี่ยนถุงแล้วก็ชำเอาไว้ก็ ยังไงก็ มันก็ต้องใช้ ปุ๋ยใช้อาหารเหมือนกันก็เลยพ่นไปเลยนี่ ให้อาหารเสริมไปด้วยเลย ก็มี <laughs> แถวนี้ก็จะมีต้นไม้เยอะแยะหลายๆชนิดนะฮะ ขออนุญาตพ่น อ่า ก็จะมีต้นทุเรียนเล็กนี่ฮะ ที่เป็นทุเรียนบ้านที่ปลูกเอาไว้ชำเอาไว้เดี๋ยวรอเวลาเอาไปปลูก ชำเมล็ด นี่ฮะ ก็เยอะอยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวไปดูต้นใหญ่อีกสองต้นซึ่งเป็นต้นรุ่นเก่าแก่ ก็คือเป็นต้นที่ปลูกแล้วนั่งแท่นนะเพื่อนๆเนี่ยฮะเพื่อนๆก็เป็นต้นรุ่นแรกอย่างที่บอกอะครับ คือ เหมือนมันนั่งแท่นนะครับมันแต่นี้ผมเอาลูกรังมาลงแล้วก็มีความหวังอยู่ แต่ว่าในความหวังนั้นอ่ะผมก็ อย่างที่บอกอะผมจะปลูกต้นทุเรียนเล็กที่เป็นทุเรียนบ้านเนี่ยเอาไว้เนี่ยฮะ เพื่อมันโตขึ้นเนี่ยผมจะเอาไว้แทนรากมัน ปลูกเอาไว้สองต้นต่อต่อหนึ่งต่อหนึ่งต้นใหญ่ นะก็พ่นไปเลยนะฮะ ก็รักษามันไว้ก่อนเพื่อน เราก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือไม่รอดแต่ว่าผมก็เสียดายอยู่ซื้อมาก็แพง แพงนะครับ ต้น สมัยก่อนซื้อ ซื้อต้นใหญ่อะซื้อไม่เป็นก็ซื้อแพง ตอนนี้ก็ไม่เคยซื้อเลยต้นใหญ่ซื้อแต่ต้นเล็กๆ <laughs> ประมาณนี้เพื่อนก็ ต้นนี้ อืมมีปัญหาเยอะครับต้นนี้ อ่ามาดูต่อ <laughs> ต้นนี้อยู่ในดงเลยนะครับนี่ฮะพ่นไป ต้นพวกนี้เป็นต้นเก่าแก่ที่อายุสองปีแล้วนะครับ แต่ไม่ไปไหน นะฮะก็คือวิธีการปลูกที่ผิดนะฮะนี่แต่ผมก็ ปลูกต้นเล็กเอาไว้เดี๋ยวเอาไว้ทำเสริมรากนะครับ มีความหวังมีความหวังปลูกต้นเล็กเอาไว้สองต้นเลยนี่ ก็อย่างว่านะครับ คนเราไม่มี เขาเรียกอะไรนะไม่มีประสบการณ์นะครับ ก็ ต้องเจอปัญหาเสียก่อนถึงจะรู้ว่า เออมันต้องแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ เคก็ เดี๋ยว ใช้ฉากหลังก่อน ประมาณนี้เพื่อนๆ ประมาณนี้ครับก็ วิธีวันนี้ก็คือพ่น พ่นธาตุรองธาตุอาหารเสริมทุเรียนนะครับก็ให้เพื่อนๆไปลองทำกันดูนะครับคือลักษณะของมันคือใบมันขออาหารใบมันเหลืองนะครับแล้วก็ใบมันเพสลัดออกมาแล้วมัน มันมีใบเหลืองมันไม่ยอมไม่ไม่ยอมไม่ยอมเขียวเราก็จะสามารถเร่งมันได้ไม่ว่าจะเป็นพ่นแม็กเดียวหรือว่าพ่นธาตุอาหารเสริมเข้าไปนะครับเพื่อนๆก็ไปลองกันดูนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ช่องเกษตรโควิดก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า นะครับตอนนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ